สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอมากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน เรามีปลาทอดมัน แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ มีข้าว มากินด้วยกันค่ะ มาเด้ออืมใช้มือเจ้าค่ะ มือโป่งเลยนะอืมน้ำจิ้มไก่เพิ่นกับเพชรสะเดิดเลยอะค่ะอืมแซ่บเด้อข้อยหิวข้าวหลายเขาไปได้กินข้าวอะตั้งแต่เช้า ตอนเนี้ยห้าโมงแลงยี่สิบนาทีแล้วเด้อเพิ่งสิได้กินข้าว กินแต่น้ำชา น้ำชา น้ำชา แล้วก็พากันออกไปหาไหมพรมแล้วค่ะ ถักชุดกระโปรงให้ลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาไหมพรมอยู่ร้านแบบเขาขายโดยตรงอะเนาะบ่มีขับไปไกลๆขายแพงต่างหากเด้ก็เลยไปหาได้ร้านที่ห้าเด้อค่ะ ไปอยู่โจแอน พอไปเห็นโจแอนแล้วอะป๊าดหม้องขายไหมพรมเขาเยอะมาก แล้วก็ใหญ่มากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ไปเจอสี ที่ถูกใจนำเด้อค่ะ แล้วก็บ่แพงนำ ข้าวติดมากว่าพี่น้อง หิว มันต้องเป็นจั่งซี้ล่ะ นะ มันถึงจะกินข้าวแซ่บ ข้าวบ่แซ่บ ข้าวบ่แซ่บ กินไปท้องอืดไป ปลาทอดมันนี่ ข้อยใส่ใบกะเพราเด้อ บ่ได้ใส่ ใบมะกรูด หอมคนละแบบ ไอ้ ใบมะกรูดหมด คันบ่มี ใบมะกรูด บ่มี อ่า ใบกะเพรา ข้อยก็ใส่แค่ถั่วซื่อเด้อ ข้อยบ่รอให้เครื่องมันครบหมดซุอย่างดอก เดี๋ยวข้อยบ่ได้กิน เดี๋ยวตายไปลูกบ่เฮ็ดให้กิน ลูกบ่ทำบุญให้
Last year, not to brag, but I did remember. Put it out there. So uh, you guys have got to live up to that. A little competition out there. Here's my official forecast. I also went below average, went four inches for this snowfall season. So as we talked about, we've already seen point four inches of snow out at the Sunport. So this means three point six more inches of snowfall to go. Not as much snow as I think a lot of us would like to see, but
ไปแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่ น้อง
all of us trending below average for this upcoming winter season.
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
I think if we average all these out, it